เครื่องทำน้ำอุ่น HES 35V นะคะ ตัวนี้ 3,500 วัตต์จากแบรนด์ฮิตาชินั่นเองรูปแบบการ control เป็นแบบปุ่มหมุนนั่นเองค่ะ
ความปลอดภัยมีมาหมดไหม
ความปลอดภัยมาพร้อมอีกแล้วค่ะกับ ELCB นั่นเองค่ะ ในเรื่องของความปลอดภัยของเขานะคะ ในเรื่องของการควบคุมระบบการตัดไฟต่างๆ เมื่อเกิดว่าไฟเกินไฟกระชากต่างๆนะคะที่เป็นอันตรายนั่นเอง ตัวนี้ก็จะมีการตัดไฟให้ด้วย
3,790 บาท
90 3,500 วัตต์นั่นเอง DS3NS1 TW ค่ะ
นี่พี่เมย์ ABS เกรดพิเศษอยู่แล้วไม่ลามไฟนะครับ แล้วก็ในเรื่องของความปลอดภัยต้องใส่มาให้ครบนะฮะ
ใช่
ELCB ต่างๆ IP25 มาตรฐานนะครับ
4,480 บาทพี่คิว
แต่เป็น
3,500 วัตต์เช่นเดียวกัน
เท่ากัน อ่ะมาเลยครับพี่เมย์
แต่ body จิ๋วแบบนี้เลยก็รุ่นโคโค่นั่นเอง รุ่นนี้หม้อต้มภายในเป็นทองแดงเช่นเดียวกันค่ะ มีความทนทานต่อความร้อนได้อย่างดีเยี่ยม
ครับ
นะ แล้วก็มีความหนาด้วยนะ ในเรื่องของเนื้อหนาหม้อต้มเนี่ยอยู่ที่ 1.0 มิลลิเมตรเลยทีเดียวเหลือเพียง
ครับ
3,690 บาทค่ะ
AQE 35E 3,500 วัตต์นะฮะจาก Stiebel Eltron ตัวนี้
หม้อต้มภายในของเขานะ ตัวนี้จะเป็นแบบกิลลอนเนาะในเรื่องของความใช้งานของเขานะ
ครับ
ถือว่า work มากเลยทีเดียวนะ แล้วมาพร้อมสวิตช์ตัวนี้เลยในการเปิดปิดนะคะมีปุ่มไฟ
ครับ
power เมื่อเปิดการใช้งานให้พร้อมด้วย
2,840 บาท IM 9E ตัวนี้เลยครับ
ระบบในการใช้งานต้องบอกก่อนว่า body ตัวนี้เขาจะเป็นแบบสีขาวแบบขาวล้วนเลยนะ ในการใช้งานของเขา
4,090 บาทเท่านั้น
PWS 45 WTS 4,500 วัตต์จากโตชิบาด้วยชุดทำความร้อนแบบทองแดงแบบคู่นั่นเองค่ะ เป็นแบบ 2 ตัวเนาะภายใน
ใช่
และยังมีเทคโนโลยีพร้อมอย่าง World Water Flow ด้วย
ครับ 2,690 บาท รุ่นเจมนะฮะ จัดไปกับเครื่องกรองน้ำดื่ม
อุ้ยสวยอ่ะ
ตัวนี้เลยพี่มี
เป็นดีไซน์รูปแบบใหม่นะคะ ตัวนี้เหมาะกับการตั้งเคาน์เตอร์เนาะ
ตรงนี้เลยนะ
ตัวไส้กรองของเขาเป็น UF ค่ะ กรองเชื้อโรคเชื้อแบคทีเรียได้อย่างมีประสิทธิภาพให้เหลือเพียง
ครับ
7,590 บาท ตีเบลนั่นเอง เป็นรุ่น Fountain 7S นะคะ วันนี้มาสี Silver นะคะ กรองซ้ำแล้วซ้ำอีก ซ้ำแล้วซ้ำอีกหลากหลายชั้นเลยทีเดียวในไส้กรองของเขา นอกจากนี้ค่ะพี่คิวในเรื่องของสัญญาณเตือนต่างๆ มีมาครบเลยใช่ไหมคะ
นี่ครับก้มลงมาดูได้เลยพี่มินนะฮะกรองได้เท่าไหร่ไส้กรองหมดไหมแบตเตอรี่ใกล้หมดหรือเปล่า
ไม่ต้องใช้
มีแจ้งเตือนหมด 11,900 บาท
ชาร์จแบตนะ บอกน้ำดื่มนะคะ AQ50 UF จากแบรนด์ Masuma มีไส้กรองอย่าง Pre-Treatment นะคะ Purifier และ Softener ช่วยครบเลยมาพร้อมด้านบนนี้ก็เป็นตัวกรองของเขานะคะ คือ Post Carbon และ Hygienizer นั่นเองเพียง 4,590 บาท
กับ Philips เลย AUT 3234 ครับ UTH นะตัวนี้เป็น 3 ไส้กรองครับจุดเด่นของตัวนี้คือ Quick Twist ครับนี่ฮะถอดจับง่ายนะครับเปลี่ยนได้เลยนะไส้กรองต่างๆนะครับดูสัญลักษณ์การเตือนจากตรงนี้ได้รีเซ็ตได้นะครับ In Output จากทางด้านหลังได้เลยแล้วก็ Philips เนี่ยนะดูดีรูปทรงดีแล้วก็การกรองนี่ฮะกรองน้ำได้ประมาณ2ลิตรต่อนาทีเหลือเพียง 490 บาทครับ
ตัวนี้ TMP 450AX 450 วัตต์จากฮิตาชิค่ะ
ครับ
เรื่องของข้างในของเรานะคะเป็นแบบก๊าซไนโตรเจนแบบไม่ต้องเติมแก๊สเลย แล้วก็เสียงเนี่ยตัวเสียงเนี่ยเบาน้อยกว่า 49 เดซิเบลด้วยทำงานตามจังหวะการเปิดปิดของก๊อกค่ะฉะนั้นไม่เปลืองแน่นอน แล้วก็ไม่น่ารำคาญใจแน่นอนค่ะ เพียง 11,350 บาท
250 วัตต์ EP 255R จากมิตซูบิชิด้านหน้านี้เลย ป้องกันไฟไหม้ต่างๆ แล้วก็การเคลื่อนที่ของน้ำเนี่ยไม่ต้องกังวลในเรื่องของการน้ำไหลน้ำรั่วเลย แล้วก็กันสนิมได้แน่นอนนะครับ 6,650 บาทสตีเบลครับ
เฮ้
300 วัตต์ 3A CS
รุ่นนี้ แรงดันน้ำคงที่ภายในจะมีตัวบาร์ปั๊มนะบอกว่าแรงดันเป็นยังไงบ้าง และมีระบบป้องกันความเสียหายในกรณีน้ำแห้งด้วย 7,090 บาท รุ่นโรสนะคะ 700 ลิตรสีไซส์ตัวนี้สีสวยดูดีมากเลยทีเดียวนะคะ ผลิตจากโพลิเมอร์ชนิด C6 นะคะ เป็น food grade เลยไร้สารพิษปลอดภัยไร้กลิ่นแน่นอน 5,190 บาท แบรนด์รอสรุ่นชบา 1,050 ลิตรสีทรายค่ะพี่คิวนะคะ ที่อันไม่พึงประสงค์แน่นอนนวัตกรรมป้องกันแสงแดดมีมาพร้อมไม่กรอบไม่แตกหักแน่นอน 5,690 บาท
ชุดรางปลั๊กไฟก่อนเลยกับ gift set จากวอล์ก 3ปลั๊กนะตัวนี้นะ3ช่องแบบนี้แล้วก็
อุ้ยเป็นของ
1 หัวปลั๊ก1อะแดปเตอร์นะอย่างที่คุณเห็นแบบนี้เลยได้ครบชุดนะกำลังไฟ 2,500 วัตต์ 399 บาท
เป็นวงอ๋อ
สายโล ล้อเก็บสายไฟ
แต่พี่คิวเห็นมีความพิเศษด้านหน้าของเขาคืออะไรเหมือนเบรกเกอร์ขึ้นมาด้านหน้าเลยตัวนี้
นี่ขออนุญาตครับมีในเรื่องของตัวป้องกันไฟหรือเบรกเกอร์นั่นเองพี่มินครับด้านหน้าเพราะว่าตัวเนี้ยมีกำลังไฟถึง 3,600 วัตต์เลยต้องมี
ว้าว
มินิเบรกเกอร์ 2,099 บาท
ไฟฉาย LED 30 ลูเมน 2 วัตต์ Daylight จาก Panasonic
อเนกประสงค์นอกบ้านก็ได้ไปแคมป์ก็ได้นะครับใช้ได้นานสูงสุดถึง 3 ชั่วโมงแล้วก็ใช้ถ่าน AA เท่านั้นเองนะครับ489 บาท